ครับขอเสียงตบมือสดๆให้หมอลำสุนิสาเสียงเล่ไล่เนี่ยครับผม ปาดมานั่งจงหมองไว้ถ่ายให้รถแลนดีแต่เนาะผู้ฟังก็ได้เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องผู้มานั่งถ้าฟังร้องฟังลำ เห็นหน้าหมอลำบ่เนาะผู้นั่งอยู่ไกลๆน่ะเนาะเห็นบ่ล่ะแม่เห็นบ่ เออหมอลำบ่เห็นหน้าผู้ฟังเนี่ยเพราะว่าไฟเทิงมันเหี่ยตาเอา มองนี้จก็สิมันจงไว้ถ้าฟ้อนเด้เนาะมองนี้หน้าห้านก็ได้เอาเมื่อนี้ผู้ใดฟ้อนหน้าเวทีเมื่อนี้ได้ออกกล้องน้ำกันออก YouTube เบิ่งเจ้าของย้อนหลังว่าสิแอลดีหรือแอลบ่ดี ทางช่องแบทแมนเศร้ามหาสารคาม ช่องนนสตูดิโอ ช่องรถแฮแม่นใช่ออดิโอรถแฮทีมออดิโอหน่วยซี อันนี้กาตาแม่นบ่ครับกาต้า channel นี่บ่ครับ แล้วก็ช่องแบทแมนไลโชว์นะครับเอาพี่น้องเขาไปเปิดเบื้องย้อนหลังได้ขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะมาเมื่อนี้ผมอภินันท์น้อยดาวเหนือก่อนอื่นนะครับกราบคารวะลงแถบตักพี่น้องสะก่อนนะครับบางเทียลูกเต่าอยู่สูงก็พอก็แม่ผู้มานั่งฟังหลองฟังลำเมื่อนี้เนาะ เมื่อนี้ประสานเสียงแค้นโดยหมอแค้นสมรักน้อยแอวสถานโลกสวดสวดให้หมอแค้นเนี่ยครับ หมอแค้นรูปรอจากอำเภอเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่น สำคัญลูกเมียบ่มี เปลี่ยนบ่าวจอยจอยอยู่หมอแค้นกระไดอ่ะเมื่อนี้ประคับประคองกันกับสาวหมอลำสุนิสาเสียงเลียไหลบุญหลายสายเง่าพี่น้องบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมาผาลามีลูกเต่าลูกหลานจังได้มาพบพ่อสายหูสายตาของพี่ของน้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องตำบลเวียงคำอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีบุญหอดยอดเกี่ยวบุญหอดจอดเถิงเนาะพี่น้องเนาะมาเมื่อนี้บ่มีหยังมาฝากพ่อตอนแม่บ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องนอกจากเสียงลำเสียงแค้นในโยแรงแหกหมันขออนุญาตใบอ้อยย่อคู่เหตุตามเหตุจีตามข้องสะกอนครับผม โอละนอ เอาละฮะนี่เจ้าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วฮานิวากุกุสันโทโกนากัมมนุกัสสโปโคตมุแล้ววาสีอริยเมตโย ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง สาธุเรคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดในว่า ให้เดิมแม่มาปกมาคุมให้มาคุมมาบังให้มากัง มาเลื่อมในคื นี่ โอละนอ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  นอคุณ เอ๋ยขอบคุณครับ เออนี่ล่ะผู้ฟังล่ำเปลี่ยนกระได ครับ
บ่ท่านเปลี่ยนปานใดครับหมอแจ้นบ่ท่านใดครับ
ได้อยู่ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาว่าเป็นสิแหกหมานใส่ตีละหมอแค้นเฮาเมื่อนี้
คนอย่ามาหลูบรอครับแต่สันเด้อ
เอาละฮะนี่เจ้าสาธุเรือข้าขอน้อมน้อมนิ้วถวายบาทบังคมคอยสมใจนึกผู้ที่มาลำลองคอยเสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วสาธุเรือขอพระอินทร์อยู่ฟ้าเลี้ยงเลี่ยมพอลงสาธุเรือขอให้คุณเจ้าคงว่าผู้สอนสั่งคอยมาเลื่อมกังแล้วตัวข้าพูนลำนำทางข้าพอได้ทำยามพาดสาธุเรือข้าก็นักปัดเจ้าผู้เลี้ยงเลี่ยมพอระมองละสมองของข้าจะแบวไว้ไล่เลียนเหมือนนั่นละเหมือนนาที่แม่นนะผู้ใดริวเลียนเร็วสาธุเดือลำอยู่วัดก็อย่าให้เป็นกามลำในธรรมก็จะให้เป็นมาแพ้มาหงกับปัญญาละใบใส่สองละสะเดอผู้เหนื่อยให้สมองผู้กาปัญญากาเสื่อมเหลี่ยมไปได้ยินแม่นลำขับปากนั้นลำหนักเอวสาธุเดือขอชินนอนนอตาบวงเท่าสุสิวังขอละความยินมันคุณพระธรรมกลางเดียมมาเทียมอยู่กายนี้เว้นห่างไกลขอให้ได้สมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองให้สมองข้าได้ผู้อื่นปะปะตุงจริงยาได้มีค่าขอผู้นี้ได้จังยาเจียงดึงเมียจังได้กันได้ผู้ใดริวบอลถอยทางหัวชินการยันนอปะต่อยต่ำขึ้นคนให้เด้อเมียมาสูงกว่าเขาผู้ที่มาลำลองละสมองก็กะกะใบปานมาเลียนคนเด้อเมียคนในแดนดงตาพกองกวางกะบ่ปานนับกันนะผู้กันได้แข่งทางใดนับแต่นั่นผู้กันแข่งทางใดบ่นั้นเด้อมีเกินบ่นั้นเลี้ยงกันลำลองลำลองละพระคุณโนเจ้าพระคุณโนเจ้าผู้เทียมกายาเดียงคอยมาเลี่ยมข้างตัวข้าผู้ลำ เอาหันนี้กะจังสันลาเอาหันนี้กะจังสันลามือนี้เป็นวันตามาบุญคุณพระคุณมาสว่างแน่นเต็มกว้างกว่าสนามคนไหลมาจังน้ำจังน้ำห้องหงสมบุญได้คุ้งของผมผู้ที่ลำวันนี้หมอลำดีจะมาแล้วพวกคนแซวเนียนอังเพราะคอยฟังเก่ามือคอยยองใส่บุญป้าจ้างผมแม่นได้แล้วเท่าเกียกกะดีใจ แม่นไฟไฟดีกายินดีโยกโปกให้หาเดินเสียได้บางคนก็พวกเขาลำซ้ำมนสมควรเดือพี่น้องมาเร็วเจือเอาตั้งคักคักเด้อหวกเจ้ามืออื่นเสียนายสีลืมพอเสียใจไฟหลังผู้ที่ฟังลำหน่อยไฟได้ฟังลำก่อยสิบปีกับบ่เปิดบุญเดือแม่บุญจะเกิดจังพอเห็นก่อยเทียละยามผู้มาฟังอยู่นี่ใครเนี่ยบุญหลายผมนั้นเดือละมาชินเสียนได้ผู้บ่เห็นว่าคุณบ่ได้ยินว่าคำเว้าอีกจากหน่อยไก่ตัวหมูเจ้ากลับขึ้นเมื่อเวียนผู้เย้าเยียนกะให้พอเห็นหน้าสุขคนไปเรื่องโนได้มาพบมาพ่อหลุดพ่อแม่บุญตายจะมาฟังสาผู้ที่เดียวปีนี้เดียนลังที่ละผู้ปีละกลางฟังกันจะได้ปากคินเบิงเด้อเบิงยากก้าวสันหันอาฟ้าฝนทนถูกสันทนทนถูกสันแดดกันเผาว่าโอ้ทนเด้อโอเสียวโตละผู้เรียนซ้ำปานมาพากาไปหาขาเยี่ยวขึ้นเหมือนคำนี่ละพ่ออยากได้ผมมาลำละพ่อหนูพ้องว่าเอ้ยกลางพ้องขอจนตาสวดแม่นหมอรออดว่าจนเบิดลินออกเดือลวกจนเฮ็ดพ่อแห้งจะได้ลงข้างว่าบาทนี้สมใจเจ้าละนอนอะไรกันอย่างละกะบางก่อนละพ่อลำไม่บ่ชินถูกถูกสิ่งใดว่าไปเมิดให้คุณฮีเรือแม่นทนทนแม่ละแม่นทนทนแม่ละแม่นทนทนว่าลำวันนี้ผู้ใดดีละบ่แม่นเฮถึงสาธายาพอเอาละนอนนี้สิดีไอ้สำไหนสิดีไอ้สำไหน โอ้ เสียงไม่จะได้มาแสบมาโค้ดีแต่เมื่อนี้ เอาละถือว่าโยกแรกแห่งมาหน่วยอ้อย่อคู่เฮ็ดตามเหตุจังได้จีตามข้องของหมอลองหมอลำเรียนลำก็ต้องมีคู่เรียนหนังสือก็ต้องมีคู่จีกระปูก็ต้องมีวาดปูสาต้องมีเหลี่ยมมีลายความไกลไปบ่ได้กันผู้ใดความไกลคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดาผู้นั้นสิดังสิดีสิเจริญไปทางหน้าบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วมือสิบนิ้วของผมหมอลำอภินันท์น้อยดาวเหนือ โอ้หมอแค้นตอนนี้ เจแอมฝากมาให้เจแอมนั่งอยู่ทางไหนล่ะเอาบ่แม่น บ่แม่นพี่นางตี
เออกับพี่นางเจ้านั่นแหละ จี เอ็ม ก็ได้แล้วอยู่ใส่บนนี่
โอ้ยกับท่านได้เห็นกันอยู่กับพี่นางเอาถ้าเห็นเอาเมียเจ้ากลับมาเตะพี่
เออยังน้องเด้อน้องอีกสองเด้อเถ่าเอ้ย จี เอ็ม น้องมาล่ำอีกสอง
โอ้แสดงว่ามาให้กำลังใจกันตัวกันหลังสั่นตี ยังอยู่ทางไหนเนาะมาปรากฏตัวเด้อเจแอมก็ได้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเอาโยกแรกแหกหมานคำโบราณเพิ่นว่าเจียมผีเท่าเจียมเจ้ายืนยาเฝ้าบืนโตเป็นคนผู้น้อยคันสีโศกสีต้อยต้องมีครูมีบาต้องกราบไปเว้าหาเถิดทูนมันจังแม่ละธรรมดาดอกแม่ลูกเต้าลืมคุณพ่อลืมคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูก อันนี้เจ๊หยังเนี่ย นี่ตีเจ๊แอมโอ้ยเป็นผู้ที่ตีหมอแคน
เออเออจังสี่แหละเนาะเราผู้งามเนี่ยสิได้มากันกับข่อยเดี๋ยวเนาะ
พี่นางน้องบ่ท่านใดเด้อพี่นาง เอา ข่อยบ่ทันใดดิเนี่ย เหลืออีกผู้หนึ่งเนี่ยยายเออจังสีได้มาเนาะ
ขอบคุณเด้อพี่นางเด้อคอยเกิดว่ามันผู้งามคือเจ้านี่ล่ะยาย
ฮะ
เรามาอยากให้อยากหอมแก้มหมอแค้นปะนะ หมอหอมตีคือจังไปไว้แท้ ขอบคุณหลายๆครับ จังมาจังมาหอมเด้อพี่นางกระได
เออหอมกับมาหอมเด้อเถ่าจับมาหอมย่ำเด็กมันซ้ำกันกับดมขี่ไก่โปเด็กกันเด็กมาก
เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับเอามาให้เป็นกำลังแรงใจให้หมอลองหมอลำพี่น้องมานั่งฟังลองฟังลำก็ถือว่าเป็นกำลังแรงใจคือกันเบิดสุขสุคนละเนาะพี่น้องเนาะธรรมดาเราพี่น้องคนเฮาขึ้นหันมาจังสี่เห็นกันไหมคือน้ำเห็นปลาคือหน้าเห็นเขาลูกเต้าเห็นพ่อเห็นแม่กาดีอกดีใจต่างเพิงผ้าอาศัยกันเนาะแม่เนาะน้ำเพิงเรือเสือเพิงปลาบิดาเพิงลูกเต้าคนเฒ่าจ้องเพิงหลานผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเพิงลูกบ้านมันจังอยู่กันเป็นพาต้องอาศัยเนียนเนียนต้องอาศัยพาออกตนคนคำลำอาศัยคนเก่าลำอาศัยซุ้มเจ้าคนฟังถูกถูกเราลำอาศัยเรือพ่อเจ้าลำอาศัยเรือแม่เจ้าโอ้ยแค้นพร้อมจอบพำกัน ธรรมดาดอกพี่น้อง พระเห็นกันนี่ถามพรรษาคนสราเห็นกันถามอายุสังขารแม่ม่านเห็นแม่ม่านถามปะไดเสียออกปะไดเสียควาดเจ้าก็ปล่อยมาพอกันแล้วจังสี่หมอลำสุนิสา มาเมื่อนี่กับผู้งามคือเก่าเนาะเกี่ยวผู้สาวต่างฝากหักฝากแพงจังไรสกอนเปียงละหมอแค้นเออ ต่างลึงต่างแค้นกันไปเสือดอกเกี่ยวกันกระไดต่างอีปอยแม่มานั่งฟังลองฟังลำเฮ้าขึ้นมาบนเวทีนี่เปรียบเชกเช่นเดียวกันกับในหนังในละคร นักแสดงวันเถอะสมบทสมบาท เออขึ้นมาบนเวทีเฮาแสดงให้พี่น้องในเบื้องเฮาต้องเฮ็ดสมบทสมบาท ฮอดบทก่อนล่ำเฮาวางไหนเฮาก็ต้องเฮ็ดตามก่อนล่ำเฮาไปเด้อหมอลำสุนิสาเด้อ เออบ่บ่ต้องแพงดอกลงหันไปเฮาจังว่ากันแต่ว่าอยู่เทิงหันนี่แก้มจังซี่กะ ข่อยบายนี่กะตังอีพอผู้นางฟังล่ำดอก อืมจังข้างอยู่นี่ข่อยบายกะตังอีพอเสียดำๆผู้นางฟังล่ำอยู่หั่น จังทองเจ้าจังสี่ข่อยบายกะตังพี่ตังน้องมานั่งฟังร้องฟังล่ำ ท้องน้อยจังสี่กะบายตังพี่ตังน้องผู้ลางคนว่าไก่แล้วไก่ห่อนมองมันแล้วพะนะว่า ใต้ท้องน้อยข่อยบายกะตังหมอแค้น บ่ต้องถือต้องซ่าดอกขึ้นมาถึงงานลงหันไปเขาจังขอโทษขอโพยกันกันแล้วไปหมอลองหมอลำเอ้าเกี่ยวซะกันหมอแค้น เอาเด้อกะฟังเด้อรองฟังเด้อน้องท้องนินอินหล่อฟังเด้อนะพระท้องนินอินหล่อสั่งมางามกระดอผู้ใดปั่นหล่อลงคิวเอ้ยคิวคิวเอ้ยคิวคิวเอ้ยคิวลาผู้คิวขาคงลาผู้คิวขาคงปะเครังคนจียนพี่เวียนมาเหตุสะเป็นเลยใจเตือนพระได้เปลาแฟนนอนพอน้องนางจะสิคองสวยห้องห้องมาสวยแต่ละจับผู้ใดพอแม่นบวนอบอุ่นเหมือนดังสำลี อบอุ่นเหมือนดังสำลีแสงสีมาสวยงามยนตาแสงสีมาสวยงามยนตามาสวยจริงยิ่งน่าโดดเวลายามมองผิวพองเหมือนเพชรชราใบหน้าเหมือนป่าพัดซ้อนแลกท่าแสงอ่อนแม่โซภาสถาพรแอกท่าแสงอ่อนแม่โซภาสถาพรพี่หลอนมาพอข้าพออยากดึงเน่าไหลดึงเน่าไหลดึงดึงเน่าไหลไปไปพบพ่อตัวน้องของชมเกือบเสียดมเกือบเสียดมบารงมาเป็นเพียนสติของงามอารามสีใส่แจงแผ่ได้ไงขี้นอผู้ตายนำโบเมือสวยจังสีสีว่าจังใดโทษทละครับจบเทละคุณมางามเทละสู้ผู้ดีเทละน้องแต่ละน้องผัวเจ้าแม่นไป มีเราไปล่ะ
บ่ท่านมีแล้วเนาะ
โอ้ขันว่าท่านมีการสะดวกเลยตัวขันวางฉันอยู่เทิงหันบ่ต้องคิดหยังไหล หากได้กับพี่มอลำหากได้กับพี่มอแคน เอาเยอะติหมอแคนก็ได้ หากได้กับพี่หมอลำเวียกงานกันในไม่ทำนะเวียกงานกันในไม่ทำจะกอดกันวันจะครับจะกอดกันวันจะครับจะกอดกันวันจะครับเป็นหมอลำเหมือนกันนอนปลาลาถือลากันกลางดึกพูดล่ะผู้สาวหนาหันก็มีเรียกหมอแคน สิพ่อได้เคี่ยวฮอดหนาหันพุทธิบัตเนี่ย นอนปลาลาถึงลากันกลางดึกเอ้านอนปลาลาถึงลากันกลางดึกหัวใจเต้นเต้นมาคอยดึกคอยตันคอยดึกคอยตันพอละวันกันข้าบ่คืองูเจ้าไก่เอาขาสามใส่แต่อามือสอนไหลนางรักพี่บางเธอแม่มอมอมราอาพิญญาแม่นในร่างรัตนาพรน้อยบ่คอยคือจับพวกไก่กันพันสัวสาธาพรหัวใจหนักอยู่ว่าคือเจ้ากับว่าปันแสนหมื่นบ้านบ่ทอเทียมยิงหมื่นบ้านบ่ทอเทียมยิงกันแสนพันยิงกับบ่คือน้ำนี่พี่เสียรวยผมมวยสวยเด่นพ่ออยากจับและเด่นเอาขาขึ้นไกลเถิงรักเบิ้ลเถิดนะจะแม่คุณ รักเบิ้ลเถิดนะจะแม่คุณจงมุลพิละกายเอ็นเอียง มุลพิละกายเอ็นเอียง หมุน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 ละพิละกายเอ็นเอียงสายตามองเมียพี่บางเถิดแม่คุณอบอุ่นนวลนุ่มผิวไก่ใครน้อจะมาเหมือนคิ้วโค้งใครดังบงเดือนคิ้วโค้งใครดังบงเดือนหาใครจะเหมือนตัวเจ้าน้อนางสวยพางสวยพิงยิ่งยวนหน้าหนอพ่อใครดังสำลีหน้าหนอพ่อใครดังสำลีขอจูบสักทีขอหอมสักทีขอจูบสักทีจะได้ละไหมแก้มเธอ เอ้าฮอดมองเนี่ยเฮ็ดจังไหนล่ะบัดเนี่ย
หอมโหลดหอมเลย
อะไรดิ
เออหอมเลย
แม่นอยู่ดิ ดิ ขอจูบสักทีขอหอมสักทีขอจูบสักทีจะได้ไหมแก้มเธอ บ่ถืออีหลีดอกบังเสือซื้อบังไว้อยู่แม่บ่ถือดอก เนี่ยเอามือกันแกแดแกแดงสิ
เอามันเป็นทามันจังสี่เด้ย่ามฟ้อนน่ะ
โอ้เป็นทาติ อ่าโอเค ขอจูบสักทีขอจูบสักที มาเฮ็ดยากแต่ละเมื่อเนี่ย โอ้ยถือซอกแล้วบ้าเนี่ย
โอ้ยข่อยว่าแง่เขามาหันเปียงมันบ่ได้ถืออีเลนนั่นทาล่ำเขาเป็นจังซี่เจ้าสิมาใกล้ได้จังใดเดี๋ยวเนี่ย
ขอจูบสักทีจะได้ละไหมแก้มเธออย่ามาสิละมาทำเปลี่ยนเซอยืนกะพะยืนเกอยู่ตาใบ ยืนเกยืนเกอยู่ตาใบป้าจาระสาวไทยหรือนางงามจักรวาลรักหน่อยจะได้ไหมลงคาน เบื้องนี้หมอเคน รักหน่อยจะได้ไปลงคานหาใครจะบ้านสวยสถานงามตาเสียงคานละโอลำปางเสียงใหม่เสียงคานละโอลำปางเสียงใหม่หาใสบ่พอคือน้องต้องคนสากลผู้สากลไล่ลำงามคำนี้มาลำแบบใหม่ แบบใหม่มาลำไทยคนละนี่เขาเรียกว่าเจ้าแหลมทองไทยแลนด์ ขอบคุณครับ อะไรก่อนแม่ โอ้ครับผมขอบคุณครับ อายังเตียงเตียงได้แม่นะก็ก็ยังเออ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 อย่าอย่าเซ่แม่ตรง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 จังหน่อยเออขอบคุณครับขอบคุณ เสียเลยมาหน่อยย่ำยางดีแต่ไปแต่หมอลำสุนิสาใส่แต่ ขอบคุณครับ เตยยังเดียวได้ลูกเตยยังเดียวได้เตยยังเดียวได้ปะนะ เดี๋ยวเตยให้ได้แบบเดี๋ยวเตย ว่าแม่นได้ทีแหละติเนาะผู้ป้อนก็ได้
ก็เราสิบอกเจ้าเตยแล้วยานแล้วนอกก้อนยันบ่ได้ฟ้อนซะได้เด้อ
สักครู่ ลำสิมาเทียบเทียมเสียงแคนลำสิมาเทียบเทียมเสียงแคนหนุ่มสาวไทยแลนด์ขอเป็นแฟนของคุณหมุนทำตาปะลำไทยสอดหุงหมุนหมุนทำตาปะลำไทยสอดหุงขยับเข่าสะมุงเอาเอ็นทุงใส่กันเอาเอ็นทุงใส่กัน อะ ขาดเจียวกับว่างามขาดถามกับว่ามวนเจียวหลายกับว่าได้เจียวหน่อยกับว่าได้เจียวหลายมันไม่ยากเพราะฉะนั้นแล้วยกแรกแหกหมานสีหนึ่งหนึ่งสักวันหมอแกน โอ้ตัดผมไม่ตัวเนี่ยไหม โอ้หลบรอ
เริ่มร้องได้แต่หันคือถ่วงว่าคือบักเผาปอกบ่แล้วจะหาจนหัว
คืออยู่ดอกบักเผาปอกบ่แล้วกัน เมืองตั้งงอนคือบักเผาน้ำหอมสำแหม่เมืองตั้งงอน โอ้ยว่าเลยอยากกินบักเผาเอามีดมาจิพามันกินมันแล้วเนี่ยมัน
แม่นี่หลีอ่ะเบิ่งแน่เบียง
ฮะ
เนี่ย
มึงตั้งขางคือบักตาลบ่สุกว่ะ เอาเป้าไป
ว่าจะยังไงก็คือดอกหาทางมือ
ส่งเบิ่งตั้งหนาคือเด็กหน่อยเนาะตัดผมเหรอได้หมอแค้น นี่ล่ะเด็กชายสมรัก ปาไปเลยหมอ หมอแคน เอาอันนี้เรื่องต้องจากนี่ก็เรื่องเรื่องมาเลี้ยวยอดยาเดินจอดที่ตันดอนดงนาบานาโมบันสันละกบักนั่นดันเดินเก่านำมูเมาเก่ายาเรื่องพระครูสาจารย์พันนำมูเรื่องเก่าเดียวเที่ยวดันดงดันในนิทานข้างนาเศร้าแต่การสมุดนางซื้อไอ้ไหลสุนดงดันลุ่มดันลุ่มพันเรือจีนทะเลจีนวันปีนจากนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อนั่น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 จังว่านางซื้อจีนมันละกะหุ่นไล่ไปย้ายฟงสูงฟังละพโยกยังเดินโบราณคงสารดวงจางหูจายานไปอาจันลงตั้งหนังสือจมวังวังลงละวังวังวังป่านุ่นสวบซ้ำตีเรเครื่องกลางละบวกจากหันแมนสละคือละบางคนมา เปลี่ยนไม่ดูมาเถือกดีเลย เอาหันนี่ละพวกจากหันแม่นสละคือละบางคนมาจังได้เป็นน้ำมูตัวลมเก่ามูตัวลมเก่ากูสลุสันเท่าคนมาเก่าเนี่ยข้าวนั้นเลี้ยวนั่นละบางสองจะบ่แย่งนั่นดงนั่นเมืองอันนั้นซึ่งเมืองวิ่งสังลีเจ้าเศรษฐีทำบุญส่งไปสันสั่งถึงมองไปกะทะเลปางวางวางนั่นน่ะนั่นเดินไปยอดพวกว่ากะไปพวกมูนามูละกะบาเอโกบันตงละพวกยกยังโยกะบ่ละผู้พันทังตุกลุงวังโนละเม็นลงเวินว่าทะเลเป็นเมืองหัวใจเป็นเมืองมาลุงบางตัดบางขุนสันลุยสนามข้างยังสันกักกันเลอีสูทะลังบัวยาปรมผ่านมาตัดกุนสันลุเรือเวียนเลยละบลีลุ่มไปเพื่อปะนาสมกอเยวกอกงกอกวนนั่นน่ะนั่นเด้อนำโมโมลูใจสู่โมลมละกะบมละกะบมละกะบมยันยาบริเรียนเลียนไหลมุมยัดยันลีเลียนเลียนไหลไว้ไว้เปียงยังยังเดินยังไว้ยันละปะทำทางเลียงเลียงละผู้ยังกำกอละลุนสอนยังบนสุนทันละเลียวสอนลมสอนสอนสาบสาลตีมาละครับผู้หับลงกลางน้ำกุนสันลูเรือแม่นเลยกะบะโลตามปอดปุงเลี้ยนั่นเลี้ยเวลาพ้องปานพวกกระนางน้องสองดูพิมพ์เป็นโมรูปคู่ในมูนาโมสามอายับเดินน้ำยันกันมาทั้งเจ้ามีก่อนใหม่แม่เจ้าทางน้ำโมตัวว่าย่านเดิมแม่จะข้าเอินขอนก่อนแก่ว่าจะไหน บัดนี้ได้บัดนี้ได้โยกย่างเดินไกลเห็นละพระไพพันพัดป่าตาลิมบ้านสาลันเดือลานน้อยทั้งน้ำมัวเจ้าตัวเย็นตะยอดเพราะว่าผู้ใดพ่อนางโอนานานวลแขนส่วนไว้ก่อนก็นั้น แล้ว สวดสวดเนี่ยครับผมขอบคุณหลายๆครับ